ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ๊หนงค่ะ
ค่ะ
เจ๊มาริสาพาปังเนาะค่ะแอปสีฟ้าเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือเจ๊เขาก็เพิ่งจะลงช่องตัวเอง เพราะว่า สมัยก่อนนี่มีแต่บอกเขาเนาะ
บอกค่ะ
โอ้ย FC ว่าแม่นนะสอสอนี่เขาซื้อ4442กันเยอะ
ค่ะ
งวดนี้มาหรือยังเขาว่า
งวดนี้ยังค่ะ
โอ
ประมาณ 28เลยค่ะ
้ เพิ่นจะปล่อยใกล้ๆแต่ว่าก็แม่นอยู่เนาะเพียงแค่ว่ารอบแรกที่เราสัมภาษณ์กันน่ะ
ใช่ค่ะ แต่ใจ แต่ใจงวดนี้จะไปเอาเองค่ะ
เราไม่ได้ตาม ฮะ
จะลงพิจิตรเองค่ะ
สิลงพิจิตรเองเฟื้อเจนง
ใช่ค่ะ
เจมาริสาใจคืนจะไปเอาถึงที่เลยเหรอ
แมนค่ะ
ก็ดีเหมือนกันนะ
เอาปังๆเลยค่ะ
แล้วเพื่อนจะให้เราสัมภาษณ์ไหมล่ะ
ต้องขออนุญาตก่อนค่ะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า
เออเราก็เอาแต่เสียงก็ได้เนาะ
เพิ่งก็หนีเนาะหนีร้อนไปเพิ่งเย็น
เออ โอ
หาที่อยู่ใหม่ได้แล้วไม่อยากหาที่อยู่อีก
้ เออเออ เราไปเอาแต่ตัวเลขมา
ใช่ค่ะ
แต่ว่าท่านไม่ได้ให้ตัวเลขหรอก
เป็นตัวหนังสือเหมือนเดิมค่ะ
ตัวหนังสือเรามาตีเอา
ค่ะ
จะว่าท่านบอกเลขก็ไม่ได้เนาะ
ค่ะ
ท่านก็ให้จอจานสอเสือแล้วก็สอเสือ
ค่ะ
<laughs> เขาถูกเยอะไหม
คือให้มาสองรอบแล้วเนาะ ให้มาสองรอบรอบแรก
เออ
สสน
เออ
321รอบที่สอง
ใช่
ก็จะเป็น จอจานสอเสือสอเสือ รอบนี้ก็มีแนวทางให้ FC ก็ถ้าตัดเล่นสองสีก็ถูกค่ะ
อืม อืม แล้วที่ว่าย้ายวัดทำไมถึงได้ย้ายคะ
ก็ถูกบ่อยเกินเนาะแม่นเกินสามตัวตรงสามงวด
อื
ค่ะ
ม สามตัวตรงที่เป็นอักษรเนี่ยนะ
ใช่ค่ะใช่
<coughs> แล้วเขาไปตีถูก
ตีถูกค่ะ
โอ
ก็คือถ้าวันหวยจะออกสมมติว่าหวยจะออกช่วงเย็นช่วงบ่ายนี่
้
คือเหนื่อยอะเนาะ
อืม
พระท่านก็เขียนเป็นตัวเลขเลยไว้ที่หน้ากุฏิเลย
ค่ะ ค่ะ
ให้เราอยากไปเอาแบบเป็นตัวเลขเลยหน้ากุฏิเลยไงคะ
อืม
ก็เลยคิดว่าจะลงไปเองค่ะ
ค่ะ จะลงไปวันไหนคะเจ๊
น่าจะใกล้วันออกค่ะ
ใกล้ๆวันออกเนาะส่วนมากท่านจะไปให้ใกล้
ใช่ค่ะ แต่ว่าจะไปก่อนประมาณวันอาทิตย์หรือวันจันทร์นี่แหละค่ะจะได้ไปจะได้ลงไป
ๆ ส่วนมากเขาถูกกันเยอะสุดเท่าไหร่คะ
อาทิตย์ใกล้จะถึง โอ้โห
ลูกศิษย์ท่าน
จนเจ้ามือไม่จ่ายเนาะ
เจ้ามือไม่ใช่
หลายแสนโพด
ถูกทั้งหมู่บ้านน่ะ
ใช่หลายแสนโพด
ปา
ขนาดคนเล็กๆน้อยๆนี่ 30,000 50,000อย่างเงี้ยค่ะ
เออ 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 เอออุ้ยขนลุก
เจ้าใหญ่ๆก็แสนแสนขึ้นเลย
ค่ะ สุดยอดค่ะ แต่ก็แปลกเนาะ
ค่ะ
จอจานสอเสือสอเสือนี่ก็ตีถูกแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าคนตีไม่ถูกนี่ถือว่าดวงไม่มีนี่
ใช่ค่ะ
เออ แต่ว่า FC ก็รออยู่ รอกันเยอะอยู่เนาะใครที่รอให้พิมพ์ว่ารอไว้นะคะ
ค่ะ
เจ๊หนง หรือว่าเจ๊มาริสาพาปัง
ค่ะ
จะไปเอาด้วยตัวเองบ้านอยู่แถวพิจิตรพอดี
ใช่ค่ะ
ดังจากพิจิตรเนาะแต่ว่าก็เอ่ยชื่อไม่ได้
ค่ะ
เจ๊หนงฝันว่ายังไงนะ วันนั้นไปลานธรรมน่ะ
ไปลานธรรมกลับมายกมือไหว้ก่อนกลับ ขอให้ตามไปเข้าฝัน
ค่ะ
อยากถูกหวย
ค่ะ
<laughs> คราวนี้กลับมาถึงปู่เข้าฝัน น้ำกำลังท่วมเลยค่ะ
อืม
คราวนี้เพื่อนก็ขับหกล้อเข้ามารับเลยเราก็บอกว่าไม่อยากไปด้วย
เออ
แต่เรา มันก็เลยปิดประตูก่อนรถมันเต็มมันก็ขึ้นไปมันก็พาขึ้นหอบนฟ้าเลยค่ะ
<laughs> รถนะ
แต่มองไปเป็นรถเรา
เอา
รถทะเบียนรถเรา
ทะเบียนรถเรา
ใช่
มันจะไม่มาจะบอก
น่าจะมาค่ะ
จดทะเบียนให้หน่อยได้ไหมคะทะเบียนรถ เดี๋ยวจดมาเต็มเลย เดี๋ยวให้ FC ไปจับเอา
ค่ะ
อันนี้คือเจ๊เขาฝันนะคะ FC แต่ว่าพระธุดงค์ยังไม่ได้อักษรย่อมาเลย
08 503
08อะไรนะ
5033
3
5033
ใช่ค่ะ
3ให้ FC ไปจับเอา
แล้วอะไรนะที่ว่าฝันอะไรนะที่เสืออะไรนะ
เสือจะเข้าบ้านค่ะ
เออวันนั้นเปลี่ยนเราหันหน้าศาลน่ะ
เออจะลืมเกือบลืม
ใช่ค่ะ อันนี้เกิดขึ้นกับตัวเองเนาะ
2926 2926ทะเบียนบ้าน
ใช่ คือมันออกไปแล้ว29ก็ออกไปแล้ว
เออ
26ก็ออกไปแล้ว
ทำไมเสือถึงมาล้อมหน้าบ้าน
นี่คือ ตอนแรกอะศาลหันหน้าเข้าบ้าน
ค่ะ
คราวนี้พี่เบิกทรัพย์ มาอยู่ด้วยกันตั้งนานแต่ไม่เดินเข้าบ้านสักที
ไปก็เลยไปทักเนาะเออ
ก็เลยเดินเข้าไปในบ้านก็เลยบอกว่า ศาลพระภูมิหันผิดด้านก็เลยทำให้ใหม่หันให้ เราใหม่
อืม
ตอนนี้ตอนกลางคืนไปฝัน โอ้ยเสือนี่ร้องร้องนะมีตัวเดียวแต่ตัวใหญ่
อืม
ตัวแบบครึ่งหน้าต่างเลยพยายามที่จะเข้าบ้านเราก็เลยบอกเหมือนมีลูกน้องอยู่ด้วยคนนึงเราบอกปิดประตู
อืม อืม อืม
คราวนี้เสือนะมันก็เลยเข้าของน้องคนนั้นแต่มันก้าวขาไม่ออกมันเข้ามาหาเราไม่ได้เพราะเราอยู่ในห้องไงคะ
อืม
เราอะคิดว่ามันน่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วเหมือนเขาทำให้เราเลยอะผิดนะคะตั้งศาลผิด
อืม สมัยก่อนได้หวยมามันจะออกย้อนหลังตลอด
ดวงปิดค่ะ ใช่ออกย้อนหลังค่ะ
อืม
สมมติว่าจุดธูปเนี่ยได้มา3ตัวแต่งวดนี้ไม่ออกอีกงวดนึงจะออกอย่างเงี้ยค่ะ
อืมไปจับออกทำไมแล้ว
ขยายให้พร้อม
69 ค่ะพี่69
69ด้วยใช่ไหม
ใช่มันเหลือ69ที่ยังไม่ออก
69นี่มาจากไหน
ก็คือ29ออกแล้ว26ออกแล้วบ้านเลขที่อะค่ะ แต่ทะเบียนรถนี่ชอบ503
อันนี้ฝันว่าขี่รถแล้วบิน
ใช่ค่ะ
รถบินได้
เหาะเลยค่ะ
เหาะได้
เพื่อนขับเหาะเลย
ยกขึ้นอีกนิดหนึ่งพอดี อันนี้ทะเบียนรถ085033ไปตัดเล่นเอานะคะ
ค่ะ
ส่วนทะเบียนบ้าน2926แต่เจ๊เขาบอกว่าเหลือ69ที่ยังไม่ออกเนาะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ค่ะ
ก็คือพระธุดงค์พิจิตรนี่ยังไม่ได้ใช่ไหมครับ
จะลงไปเองค่ะ
จะลงไปเองเลย
รอแต่อักษรย่อเพิ่น
ใช่ค่ะ
โอ้ กี่งวดแล้วนะพระธุดงค์พิจิตรเนี่ย
สิลงไปเอง
ให้มา2งวดนะคะเราเพิ่งติดตามเนาะเพิ่งติดตามได้2งวดค่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่งวดนี้ขอลงไปเองถ้ายิ่งใกล้วันนี้ถ้าเขียนเป็นตัวเลขนี้อยากลงไปจัดเลยค่ะ
ได้กลับบ้านด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับผม พระธุดงค์พิจิตรนะครับ
รอ FC รอเยอะอยู่อยากได้อักษรย่อ
รอค่ะรอค่ะ ค่ะ
ค่ะ FC ที่ทาอักษรย่อเนาะจ้ะเนาะเตรียมพิมพ์รอไว้เด้อค่ะ น่าสิใกล้ๆมือเนาะค่ะช่วงนี้แม่ก็ไปทำมะกออยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเจ๊เขาทำมะกอทั้งปลีกและส่งนะคะ
ใช่ค่ะ
ขอเบอร์โทรสักหน่อยเผื่อมีคนสั่งมะกอเนาะ
ได้ค่ะ
ได้ไหม
ได้ค่ะ
เบอร์ไหนคะใครจะสั่งมะกอ
061ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
061
บอกเลยครับ
061307ค่ะ
ค่ะ
5037ค่ะ
5037
อีกรอบนึงอีกรอบนึงครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
0613075037ค่ะ
ค่ะโทรถามเลขได้แล้วก็สั่งมะกอได้
ใช่ค่ะ
ค่ะ ราคาช่วงนี้ไม่แพง
<laughs> ถูกค่ะ
ค่ะใครจะเป็นงานเป็นบุญสั่งเลย
ช่วยสวนก่อนค่ะ
โอเค
ช่วยกันก่อนช่วงนี้
ครับผม
อันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะ FC ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะตามมาเรื่อยๆค่ะ FC เพื่อแบบว่า FC บางคนเขาหาไม่เจอเขาเจอคลิปอื่นก่อนนะเราก็ขอตามบ่อยๆแล้วกัน
ค่ะ
ถ้านานๆมาทีมันก็จะอั้นก่อนนะคะ ค่ะต้องขอบคุณเจ๊หนง คลิปนี้พิมพ์รอพระธุดงค์ไว้ก่อนเด้อ
ค่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ จะขอถ่ายรูป คนดังก่อนยกอันกระดาษ นิดนึงโชว์นิดนึงค่ะ
ได้อะ
ค่ะ